The Legend of Futian ตอนที่ สองพันยี่สิบเจ็ด ให้งานเลี้ยงเริ่มต้น ที่จวนของหัวหน้าแคว้นมันเป็นฉาแก่งความเจริญรุ่งเรืองทั้งหมดมันเป็นแคว้นตรงหัวที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี บุคคลสำคัญทั้งหมดของอาณาจักรตรงหัวอยู่ที่นี่โดยมีจักรพรรดิมากมายเข้าร่วมผู้ที่มีการฝึกฝนต่ำกว่าระดับเหรินหวงสามารถสังเกตพิธีจากด้านล่างเท่านั้น หัวหน้ามองไปที่ผู้ฝึกตนในวังตรงหัวและกล่าวว่าทุกคนโปรดนั่งที่ใดก็ได้ที่ท่านต้องการ ทุกคนพยักหน้าเมื่อพบที่นั่งและนั่งลงที่นั่งในวังตรงหัวไม่ได้จำแนกตามตำแหน่งมิฉะนั้นจะจัดได้ยากหนิงหัวลงไปดูแลแขกของเราหัวหน้าพูดกับหนิงหัวซึ่งอยู่ข้างหลังเขา เจ้าก็ไปด้วยเทพนภาไทหัวพูดเทพธิดาไทหัวที่อยู่ข้างๆเขาเนื่องจากรองหัวหน้าอยู่กับกับบุคคลชั้นนำทั้งหมดไม่เหมาะสมสำหรับลูกสาวของเขาเทพธิดาไทหัวที่จะอยู่ที่นี่แม้ว่าคนอื่นๆจะไม่พูดอะไรก็ตามแต่ก็ควรปฏิบัติตามระเบียบการหนิงหัวพยักหน้าขณะที่เขาเดินลงไปข้างเทพธิดาไทหัวและกล่าวว่าเทพธิดาได้โปรด ขอบคุณเทพธิดาไทหัวพยักหน้าและเดินตามหนิงหัวพวกเขาเดินไปที่ชานชาลาใต้บันไดด้านนอกพระราชวังตงหัวซึ่งเย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆนั่งอยู่ที่นั่นในเวลานี้สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่หนิงหัวและเทพธิดาไทหัวโดยมองไปที่ร่างทั้งสองที่ไม่มีใครเทียบได้ ทั้งสองคนเป็นที่รู้จักอย่างมากในแคว้นตงหัวโดยเฉพาะหนิงหัวแม้ว่าจะไม่ค่อยมีคนเคยเห็นเขามาก่อนแต่ชื่อของเขาเป็นที่รู้จักทั่วทั้งแคว้น ในทำนองเดียวกันเทพธิดาไทหัวก็มีชื่อเสียงจากชื่อเสียงเมื่อทุกคนเห็นทั้งสองยืนอยู่ด้วยกันก็เห็นว่าเป็นนอสวรรค์หากพวกเขาสามารถเป็นเพื่อนร่วมทางได้มันจะเป็นเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมสำหรับลูกหลาน เทพธิดาโปรดนั่งลงหนิงหัวกล่าวขณะขณะที่เทพธิดาไทหัวหาที่นั่งให้นั่งลงเธออยู่คนเดียวไม่เหมือนผู้เข้าร่วมท้ายที่สุดภูเขาไทหัวไม่อาณาเขตแต่เป็นเพียงสถานที่ที่พ่อของเธอบังเอิญทำการฝึกฝนของเขาในทางหนึ่งมันคล้ายกับเกาะเต่าเทพเป็นสถานที่ที่จักรพรรดิซีเลือกฝึกฝนคราวนี้พ่อของเธอพาเธอมาด้วยในโอกาสนี้ หนิงหัวเดินไปที่บริเวณที่ผู้ฝึกตนของสำนักตงหัวอยู่และนั่งลงเขาไม่ได้เรียกความสนใจถึงสถานะของตัวเองด้วยการนั่งบนที่นั่งสูงคนเดียวนี้เป็นรายละเอียดที่ไม่มีใครสังเกตเห็นเห็นได้ชัดว่าแม้ในจวนของหัวหน้าแคว้นหนิงหัวยังคงถือว่าตัวเองเป็นศิษย์ของสำนักมากกว่ารองหัวหน้านี่คือสิ่งที่เพิ่มการยอมรับจากผู้ที่อยู่ในสำนักเท่านั้น เป็นเรื่องที่น่ายินดีทุกครั้งที่ได้เห็นรองหัวหน้าผู้ซึ่งอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าพ่อของเขาในอนาคตเจ้าวังแห่งพระราชวัง หลิงเสี่ยวกล่าวด้วยรอยยิ้มหัวหน้าอาจไม่พอใจนักหากเป็นอย่างอื่นแต่เป็นการยกย่องอย่างสูงที่ลูกชายของเขาประสบความสำเร็จมากกว่าเขา ข้ามีความคาดหวังเช่นนั้นแต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับเขาหัวหน้ายิ้มและกล่าวว่าเพียงพอแล้วสำหรับเขาวันนี้เป็นครั้งแรกที่ทุกคนในแคว้นตงหัวโชคดีที่ได้พบกับไข่มุกอันล้ำค่าของเทพนภาไท่หัวตัวข้าเองค่อนข้างประหลาดใจข้าอิจฉาเทพนภาไท่หัวที่มีลูกสาวที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ หัวหน้าใจดีสุด หลายคนในพระราชวังตัวหัวเราะเราะเป็นเรื่องปกติที่ผู้ฝึกตนจะปรารถนาให้ลูกหลานของตนสืบทอดงานฝีมือของพวกเขา ตั้งแต่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้รวมเขตศักดิ์สิทธิ์เข้าด้วยกันมีผู้ฝึกตนที่โดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมาในอีกร้อยปีข้างหน้าเด็กเหล่านี้อาจจะเข้ามาแทนที่เราได้หัวหน้ากล่าวขณะมองไปยังผู้ที่นั่งอยู่ใต้บันไดหลายคนพยักหน้าเห็นด้วย จักรพรรดิซีกล่าวว่าแท้จริงแล้วหลายร้อยปีหลังจากการรวมแคว้นศักดิ์สิทธิ์มีการเปลี่ยนแปลงมากมายในอนาคตจะมีผู้ฝึกตนเพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และผู้สูงวัยอย่างเราจะต้องเกษียณอายุแต่ข้าตั้งตานอายุแห่งความเจริญรุ่งต่อไป ทุกคนมองไปที่กลุ่มด้านล่างและเห็นว่าดวงตาของการลงโทษสายฟ้าเทพนภาตกอยู่ที่เย่ฟู่เทียนขณะที่เขาพยักหน้าให้เขาด้วยรอยยิ้ม เมื่อเย่ฟู่เทียนเห็นการลงโทษสายฟ้าเทพนภายักหน้าให้เขาเขารู้สึกว่าจำเป็นต้องลุกขึ้นเขาโค้งคำนับเขาเล็กน้อยเทพนภาที่แสดงความเป็นมิตรเช่นนี้สมควรได้รับการปฏิบัติตามมารยาท ปกติครั้งล่าสุดที่เกาะเทพเต่ายังมีการลงโทษสายฟ้าเทพนภาที่บอกเขาว่าหลิงเหอทำอะไรลงไปที่ขอบหน้าผา การลงโทษสายฟ้าเทพนภาแสดงให้เขาเห็นว่าเขามีความประทับใจที่ดีต่อเย่ฟู่เทียนบุคคลดังกล่าวจะไม่มีวันได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งอื่นใดนอกจากความซาบซึ้งอย่างแท้จริงเย่ฟู่เทียนเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี จักรพรรดิซีจ้องมองไปที่เย่ฟู่เทียนอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะจักไปเห็นได้ชัดว่าเขาจำเย่ฟู่เทียนได้ในการต่อสู้ที่เกาะเต่าเทพเย่ฟู่เทียนได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งอันทรงพลังของเขา รอบๆก้าวสวรรค์ผู้คนนับไม่ถ้วนมุ่งข้างสนใจไปที่เขาจักรพรรดิซีผู้ซึ่งรอดชีวิตจากความยากลำบากครั้งแรกของพระเจ้ามีข่าวลือว่าความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาอาจเทียบได้กับกำลังของหัวหน้า และเขาเป็นหนึ่งในคนที่มีอำนาจมากที่สุดในอาณาจักรตงหัวในปัจจุบันเป็นไปได้ด้วยซ้ำว่าเขาอาจจะแข็งแกร่งก็ว่าระหว่างเขากับหัวหน้า มีข่าวลือว่าเมื่อเขาประสบกับความทุกข์ยากอันศักดิ์สิทธิ์แคว้นมหาสมุทรศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกความทุกข์ยากจากสวรรค์พัดผ่านทำให้คลื่นถูกกลืนกลับเข้าไปแม้แต่ทั่วทั้งแคว้นเองก็สั่นสะเทือนและได้รับผลกระทบจากมัน อย่างไรก็ตามในขณะนี้แม้ว่าอารมณ์ของเขาจะโดดเด่นแต่เขาก็ดูสบายสบายมากและทำให้คนรอบข้างเขารู้สึกสบายใจ น่าเสียดายที่จักรพรรดิซีไม่รับสิทธิ์ในตอนนี้เฉพาะในกรณีที่พวกเขาได้รับการยอมรับภายใต้การปกครองของเขาเหรินหวงหลายคนมีความคิดแบบเดียวกัน ใครก็ตามที่สามารถเป็นศิษย์ของจักรพรรดิซีได้อาจจะกลายเป็นบุคคลที่มีอำนาจในแคว้นตงหัว ในเวลานี้หัวหน้ามองลงไปที่ก้าวสวรรค์และผู้ฝึกตนที่อยู่ใต้จวนของประมุขแคว้นเขายิ้มและกล่าวว่าวันนี้เราเป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงตงหัวที่จวนของประมุขแคว้นและเราดีใจมากที่ทุกคนสามารถเข้าร่วมและสังเกตพิธีได้ ห้าสิบ ปีผ่านไปแล้วตั้งแต่งานฉลองครั้งล่าสุดในแคว้นตงหัวในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโลกแห่งการฝึกฝนของแคว้นตงหัวแข็งแกร่งขึ้นดังนั้นข้าจึงต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อพบปะกับเพื่อนเก่าของข้า ดื่มเครื่องดื่มและตามให้ทันจากนั้นข้าต้องการเห็นสถานะของการฝึกฝนในแคว้นตงหัวและดูว่าบุคคลที่ยอดเยี่ยมมีอยู่กี่คน สุดท้ายนี้มีเรื่องเกี่ยวกับจวนของหัวหน้าแคว้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผู้ฝึกตนจำนวนไม่น้อยได้ออกจากจวนดังนั้นจึงจำเป็นต้องรับสมัครคนอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อเข้าสู่จวนเพื่อการฝึกฝนนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการเลือกกลุ่มเหรินหวงเพื่อเข้าสู่จวนของประมุขแคว้น ในเก้าสวรรค์ผู้ฝึกตนหลายคนในแคว้นเหรินหวงต่างครุ่นคิดเมื่อพวกเขาได้ยินสิ่งที่หัวหน้าพูดพวกเขาเดาว่าจวนของหัวหน้าแคว้นจะรับสิทธิ์และเป็นจุดประสงค์สำหรับผู้ฝึกตนเหรินหวงจำนวนมากที่งานเลี้ยง พูดอย่างเคร่งครัดจวนของหัวหน้าแคว้นถือเป็นกองกำลังในตัวของมันเองและเป็นกองกำลังชั้นยอดเนื่องจากได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ใครก็ตามที่สามารถเข้าสู่จวนของหัวหน้าแคว้นเพื่อฝึกฝนจะได้สัมผัสกับโลกที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง แน่นอนพวกเขาจะถูกส่งไปทำภารกิจบางอย่างด้วย กว่าสามร้อยปีที่ผ่านมานับตั้งแต่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้รวมแคว้นศักดิ์สิทธิ์เข้าด้วยกันกว่าสามร้อยปีที่ผ่านมาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้นำศิลปการต่อสู้ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยากลับมาใช้ใหม่และสั่งการให้ผู้ฝึกตนของโลกไปถ่ายทอดในแคว้นศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นทุกคนจึงมีโอกาสฝึกฝน แคว้นศักดิ์สิทธิ์ได้ถือกำเนิดขึ้นจากยุคแห่งความโกลาหลและความสงบเรียบร้อยได้รับการฟื้นฟูเมื่อมันแข็งแกร่งขึ้นผู้ฝึกตนระดับสูงหลายคนก็ปรากฏตัวขึ้นเช่นจักรพรรดิซีผู้ซึ่งก้าวข้ามความยากลำบากอันศักดิ์สิทธิ์หรือเช่นการลงโทษสายฟ้าเทพนภาที่บุกทะลวงระดับและพิสูจน์เส้นทาง บางทีอาจเป็นเพราะปัจจัยด้านเวลายังคงมีบุคคลสำคัญเพียงไม่กี่คนที่มีอยู่ในหมู่พวกเราสามร้อยปีไม่ใช่ช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ยาวนานสำหรับพวกเราผู้ฝึกตนเช่นกันดังนั้นข้าหวังว่าในอนาคต หัวหน้ายังคงพูดต่อไปแม้ว่าเสียงของเขาจะไม่ดังแต่มันกระจายไปทั่วพื้นที่อันไร้ขอบเขตเพื่อให้ทุกคนในจวนของหัวหน้าแคว้นได้ยินเขาอย่างชัดเจน หัวหน้าจวนของหัวหน้าแคว้นได้รับการแต่งตั้งจากจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งมีจุดประสงค์เพื่อดำเนินการตามพระประสงค์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มีความปรารถนาที่จะฝึกฝนศิลปะการต่อสู้อย่างเต็มศักยภาพและเป็นหน้าที่ของหัวหน้าที่จะทำงานหนักและทำให้เป็นจริง แน่นอนถ้อยคำเหล่านี้เป็นเพียงความตั้งใจหัวหน้าซึ่งเป็นคุณภาพของงานเลี้ยงตรงหัวคาดหวังที่จะชี้แจงตำแหน่งของเขาในการชุมนุมใหญ่เช่นนี้ท้ายที่สุดอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นที่นี่สามารถรู้ได้โดยง่ายในราชสำนัก ที่นี่ข้าอยากจะดื่มให้กับผู้ฝึกตนของเราในแคว้นตรงหัวในขณะนี้หัวหน้ายกแก้วขึ้นและดื่มผู้ฝึกตนนับไม่ถ้วนส่งเสียงเชียร์และเขย่าสวรรค์ทั้งเก้า หัวหน้าโบกมือและทุกคนก็เงียบลงอีกครั้งเขากล่าวต่อว่าพวกเจ้าทุกคนคงรู้จักคนรอบข้างข้าแล้วดังนั้นข้าขอข้ามการแนะนำเนื่องจากพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้ตนระดับแนวหน้าจากแคว้นตงหัวหากเจ้ามีโอกาสในอนาคตเจ้าอาจแสวงหาคำแนะนำทางจิตวิญญาณและการฝึกฝนบางทีงานเลี้ยงนี้อาจให้โอกาสเช่นนั้น ด้วยคำพูดนั้นหัวหน้ายกถ้วยของเขาให้กับบุคคลผู้ทรงอำนาจในวังตงหัวและกล่าวว่าขออวยพรให้พวกเจ้าทุกคน ทุกคนยกถ้วยและพูดพร้อมกันว่าหัวหน้าใจดีเกินไป ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงดื่มสุราในถ้วยของพวกเขา แม้ว่าพวกเจ้าบางคนจะไม่ยอมรับสิทธิ์แต่งานเลี้ยงก็ดึงดูดบุคคลสำคัญทุกคนในแคว้นตงหัวถ้ามีคนสบตาเจ้าทำไมไม่ยอมรับพวกเขาละอาจไม่ใช่ในฐานะศิษย์แต่เพื่อฝึกฝนภายใต้การปกครองของเจ้าจวนของหัวหน้าแคว้นจะไม่แข่งงานขันกับเจ้าหัวหน้ากล่าวด้วยรอยยิ้ม คำพูดของเขาล่อใจเหรินหวงมากมายครั้งนี้ไม่เพียงแต่พวกเขามีโอกาสที่จะเข้าสู่จวนของหัวหน้าแคว้นเท่านั้นแต่พวกเขาอาจมีโอกาสได้ติดตามผู้มีอำนาจเหล่านี้ในการฝึกฝนด้วย แน่นอนถ้าข้ามีผู้ฝึกตนที่ข้าชอบข้าจะเชิญพวกเขาให้ฝึกฝนในพระราชวังหลิงเสี่ยวอย่างแน่นอนตราบใดที่พวกเขาไม่ได้แย่งชิงที่จะเข้าไปในจวนของหัวหน้าแคว้นจักรพรรดิแห่งพระราชวังหลิงเสี่ยวกล่าวด้วยรอยยิ้ม พระราชวังหลิงเสี่ยวและจวนของประมุขแคว้นต่างก็ตั้งอยู่ในสวรรค์ตรงหัวและตัดสินจากท่าทางและคำพูดของเขาเจ้าวังของพระราชวังหลิงเสี่ยวมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับจวนของหัวหน้าแคว้นและชื่นชอบหัวหน้า ความสามารถในการติดตามพวกเจ้าทุกคนในการฝึกฝนนั้นดีกว่าการมาที่จวนของประมุขแคว้นหัวหน้ากล่าวด้วยรอยยิ้มอ หากมีผู้สมัครที่เหมาะสมวังหิมะพลิ้วไฮพลีก็เต็มใจที่จะรับสมัครพวกเขาเช่นกันเทพธิดาดาบก็เข้าร่วมด้วยอย่างไรก็ตามมันจะต้องมีผู้สมัครที่ยอดเยี่ยมมากเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานและข้อกำหนดระดับสูงของเธอ หลังจากนั้นหลายคนแสดงความเห็นด้วยกับข้อเสนอแนะดังกล่าวซึ่งทำให้หัวหน้าพอใจเขาบอกว่าพวกท่านทุกคนเคยได้ยินว่างานเลี้ยงนี้มันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่อย่าพลาด The Legend of Futian ตอนที่ สองพันยี่สิบแปด การต่อสู้ทางกฎ เหรินหวงด้านล่างตกใจเล็กน้อยหัวหน้าจ้องมองไปที่กลุ่มที่อยู่ด้านล่างบันไดของพระราชวังตรงหัวจากนั้นเขาก็พูดว่าข้าแน่ใจว่าพวกเจ้าส่วนใหญ่จะจำพวกเขาได้หนิงหัวผู้ฝึกตนของสำนักตัวหัวเทิบทหารไทยพระราชวังศักดิ์สิทธิ์แห่งหิมพลิไพลิเสารวมถึงรุ่นน้องที่ดีที่สุดจากกลุ่มต่างๆเช่นเทพรกร้างเจียงเย่ลี่จงชาญไม่ต้องพูดถึงเจ้าแม้แต่ข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับพวกเขาพวกเขามีชื่อเสียงมาก หลายคนยิ้มหัวหน้าพูดด้วยน้ำเสียงร้อนอย่างชัดเจนเขาดูสบายๆและช่วยสร้างความประทับใจให้กับหลายๆคน แน่นอนว่าหนิงหัวเจียงเย่ลี่ทุกคนเคยได้ยินชื่อเหล่านี้มาก่อนนอกจากนี้เทพธิดาไท่หัวจักรพรรดิดาบหลิวเหนียนชินฉิงหลิงเหอและคนอื่นๆก็เป็นชื่อที่เหรินหวงแห่งสวรรค์ตงหัวเคยได้ยินมา ข้าแน่ใจว่าพวกเจ้าหลายคนอยากรู้เกี่ยวกับจุดแข็งของพวกเขาและต้องการต่อสู้กับพวกเขาที่นี่วันนี้ข้าจะเรียกหาเจ้าไม่ว่าเจ้าต้องการท้าทายหรือต่อสู้กับใครเลือกตามที่เจ้าต้องการ พวกเขาจะยอมรับคำขอของเจ้าทั้งหมดให้พวกเราผู้สูงวัยดูว่ามีผู้ฝึกตนอัจฉริยะกี่คนในแคว้นตงหัวที่ยังไม่ได้แสดงความสามารถของพวกเขา สถานการณ์ที่ดีที่สุดคือการเอาชนะพวกเขาจากนั้นหัวหน้าก็พูดต่อด้วยรอยยิ้มว่าตราบใดที่เจ้าเอาชนะพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะไม่พาเจ้าเข้ามาจวนของแคว้นของข้าจะพาเจ้าเข้าไปโดยตรงนอกจากนั้นยังมีรางวัลให้อีกด้วยฟังดูเป็นยังไง หลายคนยิ้มส่วนใหญ่มีความคาดหวังสูงและพร้อมที่จะไป ดังที่หัวหน้ากล่าวเหรินหวงคนใดในโลกของผู้ฝึกตนจะหลั่งน้ำตาและมีโอกาสต่อสู้กับอัจฉริยะชั้นนำเหล่านี้อย่างไรก็ตามโอกาสดังกล่าวหายากอย่างไม่น่าเชื่อ บัดนี้เหล่าอัจฉริยภาพทั้งหมดมารวมกันอยู่ที่แห่งเดียวกันพวกเขานั่งอยู่ตรงนั้นและผู้ฝึกตนเหล่านี้สามารถท้าเลือกและเลือกคนที่พวกเขาต้องการท้าทายได้มันเป็นโอกาสที่ครั้งหนึ่งในชีวิตพวกเขาสามารถท้าทายหนิงหัวได้ หลายคนรู้สึกตื่นเต้นมาก หัวหน้าหันไปมองกลุ่มที่นั่งด้านล่างและถามว่าไม่มีใครคัดค้านใช่ไหมพวกเขาพยักหน้าจากนั้นบุคคลจากสำนักตองหัวตอบว่างานเลี้ยงตรงปวนเอาในมากเพื่อให้สามารถเห็นและพบกับคนดังของแคว้นตงหัวเมื่อหัวหน้าได้พูดะแล้วพวกเราจะทำให้ดีที่สุดอย่างแน่นอน บุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดของอาณาจักรตรงหัวได้พูดไปแล้วแน่นอนในฐานะรุ่นน้องไม่มีใครปฏิเสธหนิงหัวนั่งอยู่ที่นั่นเหมือนคนอื่นๆเมื่อถึงเวลาที่พวกเขาทำเสร็จแล้วถ้าพวกเจ้าอยากจะทะเลาะกันก็ไม่เป็นไรตราบใดที่ไม่ใช่คนที่มีระดับสูงจงใจท้าทายคนที่อยู่ระดับล่างเจ้าจะไม่ได้รับอนุญาตให้ปฏิเสธคำขอหัวหน้ากล่าวด้วยรอยยิ้ม ขณะที่เขาพูดเขาก็กวาดสายตามองไปยังกลุ่มคนที่อยู่ข้างใต้จากนั้นเขาก็กล่าวว่าอย่างไรก็ตามข้าจะพูดล่วงหน้าเหล่านี้กระบองเหล่านี้ควรอยู่ในระดับปานกลางไม่อนุญาตให้มีอันตรายถึงชีวิต นี่เป็นการต่อสู้ทางกฎยิ่งกว่านั้นในระดับขั้นของเจ้าบางครั้งมันก็ยากที่จะควบคุมความแข็งแกร่งของเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการต่อสู้ดุเดือดการกำกับดูแลใดๆอาจนำไปสู่การบาดเจ็บที่รุนแรงมาก ยิ่งกว่านั้นพวกเขามีอารมณ์ฉุนเฉียวถ้าช่องว่างระหว่างความแข็งแกร่งของเจ้ามากเกินไปและเจ้าทำให้พวกเขาโกรธเจ้าไม่สามารถตำหนิใครได้ หลายคนพยักหน้าแน่นอนว่าพวกเขารู้เรื่องนี้อยู่แล้ว เหรินหวงจำนวนมากมารวมกันที่นี่ในวันนี้ถ้าทุกคนหันมาต่อสู้จะใช้เวลานานแค่ไหนแม้ว่าจะเป็นงานเลี้ยงใหญ่ที่จัดขึ้นเพียงครั้งเดียวในรอบห้าสิบปีหัวหน้าก็เตรียมพร้อมในขณะที่เขาต้องการให้ทุกคนแสดงออกเขาไม่ต้องอการให้ทุกคนมีส่วนร่วมจริงๆพวกเขาควรรู้ข้อจำกัดของตนเอง ถ้าใครอ่อนแอเกินไปพวกเขาไม่ควรเสียเวลาของทุกคน งั้นเรามาเริ่มกันเลยหัวหน้าเงยหน้าขึ้นและมองขึ้นไปข้างบนทันใดนั้นแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ส่องลงมาจากท้องฟ้า ต่อจากนั้นจากจวนของหัวหน้าแคว้นสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ก็บินออกไปและลำแสงศักดิ์สิทธิ์ก็กระจายออกไปและตกลงมาจากท้องฟ้าราวกับว่ามันเป็นทางช้างเผือกมันครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดเชื่อมต่อสวรรค์ทั้งเก้าเข้าด้วยกัน บูม ได้ยินเสียงระเบิดจากนั้นทุกคนก็เห็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์อันที่จริงมันเป็นลานต่อสู้การต่อสู้กฎแบบลอยตัวมันได้สร้างพื้นที่ของตัวเองมีประตูสี่บานและเมื่อคนคนหนึ่งเดินเข้าไปข้างในคนหนึ่งจะได้เข้าสู่พื้นที่อิสระที่ซึ่งใครๆก็สามารถแสดงออกและใช้กำลังเต็มที่ได้อย่างเต็มที่ ต่อไปถึงเวลาที่เจ้าต้องแสดงอักเล่าจะสังเกตข้าจะไม่เข้าไปยุ่งหัวหน้าพูดด้วยรอยยิ้มเขามองไปยังคนอื่นๆนอกของพระราชวังตั๋วและกล่าวพร้อมรอยยิ้มว่าหายากที่เราจะสามารถพบปะและรวมตัวกันแบบนี้ไหนบอกว่าเราคนเฒ่าอยู่ที่นี่ดื่มสุราและดูว่าพวกเขาจะทำอะไรได้บ้างเป็นยังไงบ้าง ฟังดูดีจักรพรรดิซีตอบพร้อมหัวเราะข้อตกลงนี้ผ่อนคลายและเป็นเรื่องที่ดีเพราะเขาต้องการเห็นระดับการฝึกฝนของคนรุ่นใหม่ของแคว้นตงหัว เขาได้รับการฝึกฝนที่เกาะเทพเต่าเป็นเวลานานก่อนที่เขาจะผ่านความทุกข์ยากศักดิ์สิทธิ์ของเขาในที่สุดตอนนี้ความคิดของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย บางทีเขาอาจจะไม่สามารถผ่านความทุกข์ยากอันศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่สองของเขาได้ในอนาคตบางทีเขาอาจจะตายในความทุกข์ยากอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาทำไมไม่พักผ่อนให้มากกว่านี้ล่ะ มาดื่มหัวหน้าหนิงหัวเราะยกถ้วยขึ้นแล้วพูดว่ามาเถอะมาเดากันเจ้าคิดว่าใครจะเป็นคนแรกที่ถูกท้าทาย ข้าเดาว่าหนิงหัวเจ้าวังแห่งวังหลิงเสี่ยวกล่าวเขากล่าวต่อว่าหนิงหัวเป็นที่รู้จักทั่วทั้งแคว้นตงหัวทุกคนเคยได้ยินชื่อของเขาแม้ว่าจะไม่มีใครสามารถจับคู่เขาได้แต่ข้าก็ยังคิดว่าเขาจะเป็นคนแรกที่ถูกท้าทาย เป็นไปได้เทพธิดาแห่งดาบแสดงความคิดเห็นพร้อมพยักหน้า ที่จริงข้าคิดว่าเทพธิดาแห่งวังศักดิ์สิทธิ์แห่งหิมะพริ้วไสวมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นคนแรกใครจะไม่อยากเห็นความสง่างามและความสามารถของเทพธิดาแห่งวังศักดิ์สิทธิ์ของราชวงศ์โบราณตระกูลเจียนกล่าว ทำไมไม่เทพธิดาไทหัวละถามเทพธิดาดาดาบอจากนั้นเธอก็พูดต่อว่าเธอเป็นลูกสาวของเทพนภาความงามของเธอนั้นหาที่เปรียบมิได้และเธอเป็นปรมาจารย์ด้านท่วงทำนองอันศักดิ์สิทธิ์ทำไมไม่มีใครอยากสัมผัสมันล่ะ บางทีหัวหน้าตระกูลเจียงตอบ ผู้เฒ่าผู้นี้เพิ่งได้ยินว่าชายหนุ่มจากหอสังเกตการหวังเซินชื่อเย่หลิวเหนียนค่อนข้างมีชื่อเสียงในสวรรค์ตรงหัวข้าดาวสุ่มที่นี่แต่ข้าคิดว่ามันจะเป็นเขาจักรพรรดิซีกล่าว ข้าไม่ได้คาดหวังว่าจักรพรรดิซีจะรู้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นในสวรรค์ตรงหัวหนวหน้าหนิงหัวเราะและกล่าวว่าแท้จริงแล้วข้ายังได้ยินชื่อของจักรพรรดิดาบหลิวเหนียนเมื่อเร็วๆนี้ที่จวนของประมุขแคว้นข้าได้ยินมาว่าวงล้อศักดิ์สิทธิ์แห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่ของเขาอาจไม่ได้ไปกว่าหนิงหัว สำนักตงหัวเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกฝนในสวรรค์ตงหัวเย่หลิวเหนียนสร้างชื่อให้ตัวเองที่สำนักงอหัวนั่นเป็นเหตุผลที่ข้าคิดว่ามีโอกาสที่คนแรกที่ถูกท้าทายจะเป็นศิษย์ของสำนักตงหัวหน่วยหน้ากลุ่มของตระกูลหนานหัวกล่าวหัวเราะ ในขณะนั้นบุคคลชั้นยอดเหล่านี้ดูไม่สง่างามเลยพวกเขาเดาเล่นๆอย่างผ่อนคลายพวกเขาดูไม่เหมือนบุคคลสำคัญที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของแคว้นตงหัวเลย ข้างใต้ผู้ฝึกตนหลายคนเงยหน้าขึ้นมองไปยังพระราชวังตงหัวที่อยู่ด้านบนมันเป็นภาพที่หายากสำหรับพวกเขาเช่นอกันนี้เป็นสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดที่พวกเขาเคยพบในรุ่นใหญ่เหล่านี้และบางทีพวกเขาอาจจะไม่มีโอกาสเช่นนี้อีกเลยที่จะได้เห็นคนเหล่านี้พูดคุยและหัวเราะกันอย่างเป็นกันเอง ในเวลานั้นเหรินหวงคนแรกได้ก้าวขึ้นไปบนแท่นต่อสู้ทางกฎแล้วเขาเป็นเหรินหวงระดับกลาง เป็นผู้ฝึกตนจากตระกูลหยานอย่างสวรรค์ตงหัวหยานชิงเฟิงมีคนจำคนนี้ได้เป็นผู้ฝึกตนในท้องถิ่นตระกูลของสวรรค์ตงหัว ตระกูลสาขาของราชวงศ์หยานโบราณอันยิ่งใหญ่ค่ายกลการเคลื่อนย้ายพริบตาของหอสังเกตการหวังเซินที่เชื่อมต่อกับสวรรค์ตงหัวอยู่กับตระกูลเล้ง ในทางกลับกันราชวงศ์หยานโบราณที่ยิ่งใหญ่ใช้ตระกูลหยานข้างๆเย่ฟู่เทียนดาบฟ้าเล้งกวงเซิงส่งเสียงของเขาไปยังเย่ฟู่เทียนซึ่งทำให้เย่ฟู่เทียนมองไปทางบุคคลนั้นราชวงศ์หยานโบราณอันยิ่งใหญ่มีสาขาหรือไม่ ไม่ว่าราชวงศ์โบราณชั้นยอดจะมีสมาชิกตระกูลมาสร้างตระกูลสาขาจากภายนอกก็ไม่ใช่เรื่องแปลก หยานชิงเฟิงลอยอยู่เหนือแท่นต่อสู้ทางกฎเขาจ้องมองเหนือเขาตรงไปยังบริเวณด้านล่างบันไดด้านนอกพระราชวังตองงอหัว ในที่สุดเขาก็จ้องมองไปที่กลุ่มของผู้ฝึกตนสำนักตงหัวกล่าวว่าหยานชิงเฟิงแห่งตระกูลตงหัวข้าอยากจะประลองกับเล้งชิงฮั่นลูกศิษย์ของสำนักตงหัวยินดีที่ได้รู้จัก มีคนเดาถูกว่าคนแรกที่ถูกท้าทายคือศิษย์ของสำนักตงหัวอย่างไรก็ตามไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าเล้งชิงฮั่นจะเป็นคนที่ใช่ท้ายที่สุดแล้วชื่อของเล้งชิงฮั่นก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักในสำนักตงหัวเธอไม่ใช่คนดังที่โด่งดังที่สุดอย่างแน่นอน แน่นอนว่าใครก็ตามที่สามารถเข้าสู่สำนักตงหัวเพื่อฝึกฝนได้พิสูจน์แล้วว่ามีพรสวรรค์โดยธรรมชาติแล้วความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่สามารถตั้งคำถามได้ หลายคนจากตระกูลเล้งมีสีหน้าแปลกๆไม่มีใครคิดว่าเล้งฉิงฮั่นจะถูกท้าทายก่อนเป็นที่ชัดเจนว่าหยานชิงเฟิงนี้ตั้งใจกำหนดเป้าหมายไปที่เธอ หลายคนในวังตงหัวยังก้มหน้ามองด้านล่างบรรดาผู้ที่เข้าใจสถานการณ์ก็หันมองไปทางจักรพรรดิหยาน อาจเป็นการขยายความไม่พอใจระหว่างราชวงศ์หยานโบราณอันยิ่งใหญ่และหอสังเกตการหวังเซินหรือไม่ ความแค้นเริ่มต้นด้วยราชวงศ์หยานโบราณอันยิ่งใหญ่และเกาะเทพตะวันออกตระกูลหยานอันยิ่งใหญ่และหอสังเกตการหวังเซินไม่สามารถเข้ากันได้ หยานตงหยางถึงกับพาใครบางคนมายั่วยุหอสังเกตการในอดีตแต่กลับถูกกระทำให้อับอายด้วยน้ำมือของเย่ฟู่เทียนอ ตอนนี้เหรินหวงของสาขาของราชวงศ์หยานโบราณอันยิ่งใหญ่ตระกูลหยานกำลังท้าทายผู้ฝึกตนจากตระกูลเล้งเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ผู้คนจะสงสัยว่ามีมากกว่าที่เห็นหรือไม่ อย่างไรก็ตามเล้งชิงฮั่นเป็นผู้ฝึกตนของสำนักตงหัวมันจะไม่ง่ายสำหรับหยานชิงเฟิงที่จะเอาชนะเธอ เล้งฉิงฮั่นลุกขึ้นกระโดดขึ้นไปในอากาศและเข้าสู่เวทีการต่อสู้ทางกฎ เจ้าคิดว่าใครจะชนะการต่อสู้ครั้งนี้หัวหน้าหนิงถามภายในพระราชวังตงหัว เล้งฉิงฮั่นเป็นศิษย์ของสำนักตงหัวดังนั้นโอกาสในการชนะของเธอจึงสูงขึ้นตามธรรมชาติพระราชวังเทพแห่งหิมะพฤสวัสเทพธิดาดาบอกล่าวหลายคนเห็นด้วยกับเธอบ้างแต่เจ้าวังของพระราชวังหลิงเสี่ยวกล่าวว่าหยานชิงเฟิงก็มีชื่อเสียงมากในสวรรค์ตงหัวเขาไม่ได้อ่อนแอ นอกจากนี้เขายังมาจากสาขาของราชวงศ์หยานโบราณอันยิ่งใหญ่จากที่ข้ารู้พลังการต่อสู้ของเขาค่อนข้างสูงแม้ว่าเล้งฉิงฮั่นจะฝึกฝนในสำนักตงหัวแต่ตอนนี้เธอเป็นที่รู้จักมากมันยากที่จะบอกว่าใครจะชนะ หัวหน้าหนิงยิ้มนี่เป็นการต่อสู้ครั้งแรกและผู้ฝึกตนที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ทางกฎไม่ใช่บุคคลที่มีชื่อเสียงเช่นนี้การโต้วาทีก็ไม่รุนแรงเช่นกัน ภายใต้การจ้องมองของเย่ฟู่เทียนก็เลื่อนไปที่สนามรบราชวงศ์หยานโบราณอันยิ่งใหญ่ส่งสมาชิกคนหนึ่งของตระกูลและสาขาในการต่อสู้ครั้งแรกพวกเขากำลังพยายามจะพูดอะไรหรือไม่ บนแท่นต่อสู้ทางกฎนักสู้ทั้งสองยืนเผชิญหน้ากันจากนั้นกลิ่นอายความเย็นก็เล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเล้งฉิงฮั่นขณะที่เธอกล่าวว่ายินดีที่ได้รู้จัก เช่นเดียวกันหยานชิงเฟิงตอบจากนั้นแสงสีทองอันศักดิ์สิทธิ์ที่คลุมเครือแต่ครอบงำก็แผ่ออกมาจากร่างกายของงอเขาพลังแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่หลั่งไหลออกมาจากร่างกายของเขา ในขณะที่มังกรทองคำศักดิ์สิทธิ์ขนาดมือหึดหมาปรากฏขึ้นร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยเกราะมังกรสีทองในขณะที่แขนของเขาถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดมังกรที่แหลมคมราวกับร่างกายของเขาได้กลายเป็นมังกรและมันก็ดูอันตรายอย่างยิ่ง